วันนี้เจ้าหน้าที่กยทพา มาดูงานโอ้โหเยอะแยะเลย ผมนึกว่ามากันห้าหกคน อ่า มากันเยอะเลย รถตู้ตั้งหลายคัน ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาสาธิตใช่ไหมจะเดินดูก่อนไหมล่ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างนี้ฮะเดี๋ยวผมผมผมอยากให้พี่อธิบายก่อนว่า
ครับ ครับ
ว่าวิธีการเจาะเจาะยังไงใช้ก๊าซเอทิลีนเนาะ
ครับ ครับ
ว่ามันมันมีส่วนช่วยยังไงนะครับ
ครับ
แล้วก็วิธีการเจาะเจาะยังไง
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นพี่บอกข้อดีข้อเสีย
ครับครับ
นะครับ ว่าการเจาะยางเนี่ย มันดียังไง
ครับ
นะครับ
ได้ครับ
เขาจะได้ตัดสินใจแล้วเขามีอุปกรณ์ขายด้วยนะ
อ๋อ
อืม
ซื้อกลับไปเลย เท่าไหร่คะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้บอก
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฟังให้มันเกิด
อ่าไอเดีย
กระตุ้นก่อนอยากได้หรือเปล่านะครับ
อ่าอ่า
ครับ
เพราะว่าต้องบอกก่อนนะ บางสวน บางสวนเอาไปแล้วเอาคืนนะ
เฮฮาอืม
ไม่เอานะร้องไห้เลยนะ
อืม ครับ
อ่ะจริง ๆ พี่คำล่าครับ
เออ
อ๋อ
รักไทยเขา
อ๋อคนละอย่าง
อ๋อหมู่บ้านรักไทย
ครับ
อืม
อืม
เขาเขาเขาไม่มีแรงงานเก็บ
อืม
อืมเขาเลยไม่อันนั้น อันนี้เขาดีเขาเสียก็เดี๋ยวค่อยดูกันฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกกันครับเดี๋ยวบอกครับ
อ่าได้ค่ะพี่
นะครับ
โอเค
เนาะเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวให้วิทยากรแนะนำตัวค่ะ
ยกหน้าที่ให้พี่นัทเนาะ
ได้ครับได้ครับ
ครับ ครับครับ
ครับ